ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนเข้าร่วมนะครับ วันนี้เป็นการประกาศผลรางวัล วรรณกรรมชมนาทครับ ซึ่งทางประพันธ์สารสำนักพิมพ์ประพันธ์สารกับทางธนาคารกรุงเทพได้ร่วมกันจัดเป็นปีที่ 12 ซึ่งรางวัลนี้นะครับก็มีความตั้งใจ เพราะว่าวรรณกรรมเนี่ยเป็นสื่อที่สะท้อนถึงสังคม ทำให้เรามองย้อนกลับมาดูตัวของเรา แล้วก็ทำให้เห็นถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นร่วมสมัยมุมมองต่างๆ ปกติวรรณกรรม เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเจริญของอารยธรรมของประเทศต่างๆครับ ประเทศที่มีวรรณกรรมที่รุ่งเรืองก็สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของประเทศนั้นๆ แต่สิ่งที่สำคัญสิครับที่เป็นเรื่องของเป็นจุดเด่นของรางวัลชมนาทก็คือว่า เรา ให้รางวัลนี้กับนักเขียนสตรี ทั้งเป็นผู้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ผู้ที่เขียนอยู่แล้วนะครับที่ส่งเข้าประกวด เพราะว่าเรามองว่าสตรีมีมุมมองที่แตกต่าง จากนักเขียนชายต่างๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะ ยกย่องนักเขียนสตรีของประเทศไทย ซึ่งมุมมองเหล่านี้ก็สะท้อนถึงเรื่องของภาษา เรื่องของการพล็อตเรื่อง เรื่องของอารมณ์ เรื่องของการวางจุดเด่นของตัวละครต่างๆ ซึ่งเราก็มีนักเขียนที่โด่งดังทั่วโลกนะครับ เจน ออสตัน ชาร์เลต บอนเต้ เวอร์จิเนีย วูฟอย่างเมืองไทยก็มีอย่างท่านทมยันตรี ดอกไม้สดเป็นต้น แม้กระทั่งวันนี้คุณรอมแพงก็มาที่นี่ใช่ไหมครับ ที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบัน แล้วก็หวังว่าจะมีนักเขียนดาวรุ่งน้องใหม่ ที่จะเป็นผู้นำวรรณกรรม สะท้อนมุมมองของสตรี ออกสู่ ทุกๆคนที่เป็นนักอ่าน ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับ มี 3 รางวัล รางวัล อันดับที่ 3 ก็คือโลกสีเทา บนภูเขาหลากสี แค่ชื่อก็น่าอ่านแล้วใช่ไหมครับ อันดับ รองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ ชนะเลิศอันดับที่2คือ1ค่ำนั้น แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คือ แมวขาวชะตาฟ้าที่เป็นรางวัลที่ชนะการประกวดในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3นักเขียนครับ
เห็นว่าจะมีครั้งที่13เร็วๆนี้อยากให้เชิญชวน
ครับ ก็ ปีที่2ก็จบไปแล้วนะครับแล้วเราก็ไม่รอช้าครับก็ประกาศเริ่มต้นการคัดเลือกสำหรับตัวของ รางวัลชมนาดปีที่13ก็ขอเชิญชวนนักเขียนสตรีทุกท่านที่มีความประสงค์ที่อยากจะ ส่งประกวดหลายคนนะครับก็แจ้งเกิดที่รายการนี้เลย ก็ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมประกวดในรายการนี้ได้แล้วก็ ส่งมาที่ตรงประพันธสารแล้วก็ตรงคณะกรรมการ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านกรรมการหลายท่านเลยนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในวงการวรรณกรรมไทยก็ได้มาช่วยกันคัดเลือกแล้วก็ ช่วยกันให้มุมมองต่างๆอย่างน่าสนใจยิ่ง ผมคิดว่าการที่เรามีนักเขียนสตรีนะครับก็ทำให้เกิดมุมมองอีกแบบหนึ่ง เรื่องเดียวกันผู้ชายก็มองอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมองอีกแบบหนึ่งแล้วการที่มีนักเขียนสตรีเนี่ยก็จะทำให้ มีอีก มิติหนึ่ง สีสันหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ
ก็จริงๆก็เป็นปีที่นักเขียนก็ส่งเรื่องที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เห็นการทำงานในรูปแบบใหม่ๆของนักเขียนหญิงไทยมากขึ้น แต่ว่า จริงๆอยากให้รางวัลนี้ ไปถึงทุกๆคนมากกว่านี้ เพื่อที่จะได้ส่งผลงานเข้ามามากกว่านี้ค่ะ อยากเห็นนักเขียนรุ่นใหม่ที่นำเสนอผลงานที่หลากหลายมากขึ้น ส่วนปีนี้เนี่ยงานก็ค่อนข้างเน้นเรื่องคุณค่าทางจิตใจ ที่อ่านแล้วก็จะได้ความรู้สึกที่แบบ คืองานวรรณกรรมที่ดีมันต้องมีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มี แล้วก็อยากให้ได้ลองอ่านกันดู
พูดถึงตัวรางวัลชนะเลิศที่เป็นแมวขาวตาฟ้านิดนึงค่ะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สะท้อนความรู้สึก การต่อสู้ของผู้หญิงคนหนึ่ง ในวัยเด็กสาวไปจนถึงวัยกลางคนที่พบความผิดพลาดแล้วก็การถูกกดขี่ในชีวิตอะค่ะ เพราะฉะนั้น เขาใช้แมวเป็นตัวนำเป็นตัวสื่อคล้ายๆว่าวาร์ปกลับมา แต่ว่าตัวแมวเนี้ยให้คุณค่าในเรื่องของ ถ้าใครพลาดไปแล้วแล้วสามารถย้อนเวลาได้ แมวเป็นตัวสื่อตรงนั้นทำให้เรื่องนี้โดดเด่นจากเรื่องอื่นๆ ตรงที่เขาสามารถกลับไปแก้ความผิดพลาดในอดีตได้ ซึ่งเป็นความงามแบบนึงในวรรณกรรม ฐานะกรรมการ
ค่ะพูดในภาพรวมนะคะ ในภาพรวมในฐานะที่เป็นกรรมการเนี่ยก็เห็นว่าชมนาดเนี่ยเป็นรางวัลที่น่าสนใจสำหรับนักเขียนหญิงจริงๆเนื้อเรื่องที่ส่งเข้ามาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ในความหลากหลายเนี่ยเป็นความหลากหลายของเนื้อหา แต่ในแง่วรรณศิลป์เนี่ยก็คงยังต้องไป ปรับปรุงนะคะ ไปพัฒนา มากขึ้น แต่ก็ดีใจนะคะตอบต่อเลยนะคะสำหรับเล่มคืนหนึ่งค่ำนั้นเนี่ยอันนี้จะไม่ขอพูดอะไรมาก เพราะว่า ในฐานะที่ว่าไม่ได้เป็นคนเขียน แต่ในฐานะเป็นกรรมการตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ไปหาอ่านนะคะ คือหนึ่งค่ำนั้นนะคนที่เขียนเป็นพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า ตอนแรกที่เป็นกรรมการเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียน แต่พออ่านปุ๊บแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความสมจริงในเรื่องของฉากนะคะ ว่าเป็นฉากของโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็จะเป็นเรื่องของหมอแล้วก็พยาบาล ส่วนเนื้อหาเนี่ย ต้องบอกว่าสนุกนะคะ แล้วก็น่าสนใจให้ไปตามหาอ่านกันเองแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวนิยายที่อ่านแล้วสนุก มีแนวสมจริงนะคะ การเขียนฉากอะไรนะคือสมจริงส่วนรายละเอียดนะคงต้องให้นักเขียนเนี่ย อธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราพูดได้แค่นี้ในฐานะกรรมการด้วยแล้วก็ในฐานะที่รับแทนค่ะ
ค่ะทางด้านนี้ค่ะ ในฐานะที่เราก็เป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้ค่ะผลงานครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกอะค่ะที่ได้เข้าร่วมประกวดของโครงการชมนาทอะค่ะก็เรื่องที่เขียนขึ้นนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคนหลากหลายทางเพศอะค่ะโดยมีพี่ ลำธารนะคะซึ่งเป็นตัวหลักของเรื่องเนี่ยเป็นผู้หญิงข้ามเพศแล้วก็จะมีเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับความรักของคนรอบข้างอะค่ะอันนี้ก็อยากจะให้ลองไปหาดูอะค่ะว่าจริงๆแล้วคนหลากหลายทางเพศอะค่ะมีความรักหรือรูปแบบความรักที่เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องที่เรารู้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด เพราะว่าเพศที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะอาจจะมีมากกว่าชายหญิง หรือแค่เกย์กระเทยทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีมากกว่า 30 กว่าเพศ และอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะสามารถที่อาจจะเลือกเพศได้ก็ได้ว่าเอ้ย วันนี้เราอาจจะเป็นผู้หญิงอีก 2 ปีข้างหน้าเราอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ และเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำข้อมูลค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงอะเนาะแต่ว่าพอศึกษาเรื่องราวที่มันแตกต่างอะค่ะ เรื่องนี้ก็ได้ทำการปรึกษากับพี่แดนนี่ที่เป็นนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งเพื่ออยากจะไปสืบสาวข้อมูลว่าเอ๊ะคนหลากหลายทางเพศเนี่ยเขามีวิถียังไงต้องการอะไร หรือว่าแม้แต่เพื่อนๆ คนรู้จักอะค่ะเราก็จะเน้นในเรื่องของการหาข้อมูลศึกษาข้อมูลจากคนที่เป็นประสบการณ์จริง หรือเรื่องราวความรักที่มีการให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับความรักของคนหลากหลายทางเพศ เราก็เอาเรื่องนั้นนะคะมาแปลงเป็นนวนิยายอะค่ะแล้วก็อาจจะมีความแบบว่าลีลาในการเขียนที่อาจจะคล้ายๆซีรีส์นิดนึงก็คืออาจจะมี การซับซ้อนที่ซ้อนไปซ้อนมาหรือความเกี่ยวพันกันที่เอ๊ะทำไมคนนี้ไปเกี่ยวพันนะคะแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยเราต้องการสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะอยู่เพศใดอะค่ะทุกคนล้วนมีคุณค่าในตนเองทั้งนั้นถ้าเกิดเราถอดเปลือกนอกเรื่องเพศเรื่องเชื้อชาติเรื่องอะไรแล้วเรื่องค่ะทุกคนก็คือมนุษย์ที่เท่าเทียมกันในการที่เราจะปฏิบัติต่อกันนะคะก็ควรจะปฏิบัติบนความเคารพความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้เรื่องของความรักอะค่ะเป็นสื่อในการเชื่อมโยงของคนหลากหลายเพศในเล่มนี้นะคะก็ไปหาอ่านกันนะคะ
ไหนๆก็เป็นนักเขียนที่มารับรางวัลวันนี้แล้ว อยากให้พูดถึงรางวัลชมนาดกับการเป็นนักเขียนหญิงที่ได้รับรางวัลนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ดีมากนะคะเพราะเหมือนเปิดโอกาสเพราะจริงๆคือเราเป็นนักอยากเขียนมากกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นการเพิ่งเริ่มต้นเขียนนวนิยายของเราจริงๆอะค่ะแล้วก็เราส่งมาแล้วได้รางวัลมันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เราอยากจะเหมือนพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในก้าวแรกของการ อาจจะเปลี่ยนจากนักอยากเขียนไปเป็นนักเขียนจริงๆก็ได้ในอนาคตแล้วคือคิดว่ามันเป็นรางวัลถ้าเกิดว่า ผู้หญิงคนไหนอะค่ะที่เหมือนอาจจะมีฝีไม้ลายมือหรือว่าชอบเขียนบันทึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเขียนมาซึ่งว่านี่เป็นเวทีและเป็นโอกาสที่ดีที่จะส่งเสริมและที่แบบว่ารู้สึก ชอบประทับใจกับของโครงการชมนาทก็คือมีการที่จะผลักดันให้งานเขียนเนี่ยไปสู่สากลเพราะมีการแปลเพราะเราคิดว่าเอ้ยจริงๆตอนนี้โลก worldwide อะค่ะการถ้าเกิดว่าผลงานของเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนอยู่ในประเทศถ้าเกิดได้ไป ก้าวไปสู่สากลอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้หนึ่งอาจจะเป็นสินค้าอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็ได้นะคะที่เขาชอบกันอะไรเงี้ยเพราะงานเขียนก็ถือว่าเป็น งานเขียนที่คนไทยเขียนก็มักจะถ่ายทอดหรือว่าแทรกในวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตของเราอะไรเงี้ยค่ะที่สามารถสะท้อนเอาไปขายเป็นสินค้าได้อะค่ะ
มีตัวแทนท่านไหนที่แบบอยากให้เชิญชวนในครั้งถัดไปเชิญชวนนักเขียนหน้าใหม่เข้ามาร่วมกับโครงการชมนาทนี้
อยากเชิญชวนใช่ไหมคะก็เชิญชวนนักเขียนหญิงทุกคนนะคะโดยเฉพาะนักเขียนเรื่องสั้นนี่ก็ชวนไว้แล้วนะคะข้างๆเขียนเรื่องสั้นเพราะว่าการเขียนนวนิยายเนี่ยมันเป็นการที่เราจะสะท้อนนะคะในทุกๆเรื่องเลยอย่างวันนี้เป็นกรรมการเราจะเห็นเลยว่าเรื่องที่เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องตั้งแต่ฆาตกรรมนะเรื่องในโรงพยาบาลเรื่องของเพศเรื่องอะไรมากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดกว้างแล้วก็ เพิ่มนิดนึงนะคะเวลาที่เราเขียนมานอกจากเด่นด้านเนื้อหาเข้มข้นด้านเนื้อหาแล้วเนี่ยอยากให้เข้มข้นด้านวรรณศิลป์ นะคะด้วยเพื่อที่จะให้วรรณกรรมของเราเนี่ย พุ่งไปข้างหน้านะคะ